เอาละครับน้องๆก็อยู่พี่วิกกันอีกแล้วเช่นเคยกันนั่นเองและตอนนี้นะครับน้องๆเราก็อยู่ภายใน Drive World กันนั่นเองเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะครับน้องๆเราจะทำการรับรถคันใหม่ของเรากันนั่นคือรถลากจูงกันนั่นเองซึ่งรถคันนี้นะครับน้องๆมันอยู่ภายใน quest กันนั่นเองนะครับทุกคนอยู่ไหนนะทุกคนนี่ไงทุกคนโดยที่คันนี้นะครับน้องๆมันมีชื่อว่า Camper นะคน TRC กันนั่นเองซึ่งเรานะครับน้องๆจะทำการเรียกมันว่าเจ้าตัว TRC กันละกันเดี๋ยวเราไปลองดูดีกว่าทุกคนว่าคันนี้เนี่ยจะเจ๋งแจ๋วมากน้อยขนาดไหนได้กันน้องๆพร้อมแล้วเราไปลองดูกันเลยดีกว่าครับวันนี้นะครับน้องๆพี่มีร้าน Roblox ร้านใหม่มานำเสนอน้องๆกันอีกแล้วนั่นก็คือ twenty four pay in dot th ครับโดยทางร้านนะครับน้องๆมีบริการมากมายมีบริการกดของ rate สิบไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits King Legacy Anime Adventure และ Shindo Life รวมไปถึงมีบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass ด้วยนะครับน้องๆบอกได้คำเดียวเลยว่าโคตรดีครับน้องๆไม่ซื้อไม่ได้แล้วกับร้าน twenty four pay dot in dot th ครับอย่างแรกเลยครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองดูค่า status ของมันกันเลยดีกว่านะครับน้องๆว่าค่า status มันเนี่ยจะโดดเด่นมากน้อยขนาดไหนกันนั่นเองที่ อาร์ ซี นะครับน้องๆโอ้โห ไม่เจอเลยทุกคนอ่าเจอเรียบร้อยแล้วทุกคนโดยที่คันนี้นะครับน้องมีราคามากถึงหนึ่งล้านดอลลาร์กันนั่นเองครับทุกคนแล้วก็คะแนนรถเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามร้อยสิบสองคะแนนกันนั่นเองทุกคน max power ครับทุกคน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง เอช พี นะครับทุกคนแล้วก็มี top speed อยู่ที่ประมาณสามร้อยห้าสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงโอ้ แล้วก็เครื่องยนต์ครับทุกคนใช้เป็นเจ้าตัวเทอร์โบนะทุกคน ไอ หก กันนั่นเองซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นสี โอ จี โอ จี เลยเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆเดี๋ยวเราไปทำการแต่งรถคันนี้กันเลยดีกว่านะนี่คือแบบเราไปแบบรวดเร็วมากๆเลยนะครับน้องๆเพื่อที่น้องๆเนี่ยจะได้ประหยัดเวลาในการดูคลิปวิดีโอของพี่วิกกันนั่นเองทุกคน custom ไม้ไปครับน้องๆ engine ครับทุกคนไหนดูซิว่าเราสามารถทำการแต่งอะไรกันได้บ้างนะทุกคน <laughs> อันนี้คือถือว่าเป็นเลยที่สุดของที่สุดแล้วนะครับทุกคนลูกสูบครับทุกคนโอ้โหต้องของสนามไปโช้คครับทุกคนของสนามไปท่อไอเสียครับทุกคนของสนามไปเทอร์โบครับทุกคนตัวนี้เนี่ยเราใช้เป็นเจ้าตัวเลสเทอร์โบไปละกันนะฮะแล้วก็ในเรื่องเจ้าตัว cat ครับทุกคนก็ของสนามไปอันนี้ก็ของสนามไปแล้วก็ในโตครับทุกคนก็ของสนามไปกันนั่นเองทุกคนอุ้ยหนึ่งล้านแล้วทุกคนให้ตายเด้อทุกคนเดี๋ยวเรามาลองดูถึงเจ้าตัว body kit กันบ้างดีกว่านะครับน้องในส่วนเจ้าตัว body kit นะครับทุกคนเราเนี่ยสามารถทำการเลือกได้ทั้งหมดสองตัวด้วยกันนะฮะ เอ้ยโคตรสวยทุกคนอะไรมันจะเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วในรูปแบบนี้ทุกคนนะพันรับทุกคนโอ้โหทำการแต่งไปเลยแล้วก็อันนี้เป็นสปอยเลอร์นะครับทุกคนซึ่งสปอยเลอร์เดี๋ยวเราสามารถทำการแต่งในรูปแบบอื่นได้นะฮะแต่พี่คิดว่าเราใช้เป็นตัว โอ จี ในรูปแบบนี้น่าจะดีที่สุดแล้วนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ในเรื่องของยางครับน้องๆเราจะทำการใช้เป็นยางสนามไปละกันโอ้ยแล้วก็เบรกครับทุกคนก็เป็นเบรกสนามไปนะถามจริงทุกคนอะไรมันจะแพงมากมายขนาดนี้ทุกคนแล้วก็มีเรื่องเจ้าตัว rim นะครับทุกคนซึ่งน้องๆเนี่ยก็สามารถทำการเปลี่ยนในส่วนเจ้าตัว rim ได้นะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่วิกเนี่ยค่อยทำการเปลี่ยนรอบนอกแล้วกันว่าถ้าเกิดเปลี่ยนไปในวิดีโอเนี่ยพี่คิดว่าน่าจะอาการหนักมากๆเลยแล้วก็เน้นตัว gearbox นะครับน้องๆเดี๋ยวจะทำการ custom gearbox สักหน่อยหนึ่งแล้วกันแต่ว่าในเรื่องการ custom นะครับน้องๆเดี๋ยวพี่ขอเวลาแป๊บหนึ่งเพื่อทำการ custom มันและตอนนี้นะครับน้องๆเราก็ทำการ setting เรื่องเจ้าตัวเกียร์จูนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองสรุปโดยรวมเลยครับน้องๆเราทำการใช้ตัวสต็อกแบบเดิมก็ได้นะฮะไม่จำเป็นที่ต้องการซื้อเจ้าตัวเก้า speed กันนั่นเองนะครับน้องๆเดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่าทุกคนว่ารอบนี้เนี่ยมันจะแรงมากน้อยขนาดไหนนะซึ่งพี่คิดว่ามันน่าจะแรงมากเลยนะทุกคนไหนดูซิทุกคนเฮ้ยออกตัวดีนะเนี่ย เฮ้ยแต่ว่าสภาพเห็นอย่างนี้นะครับน้องๆมันสามารถทำ speed เนี่ยสูงสุดถึงห้าร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงได้เลยนั่นเองทุกคนทำเป็นเล่นไปทุกคนโอ้โห เฮ้ยแต่ว่ารูปทรงมันก็โอเคอยู่นะครับน้องๆแล้วมีสีแดงอยู่ด้านหน้าด้วยทุกคน โคตรเท่ผมบอกให้ทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าครับน้องๆว่ามันจะวิ่งไปถึงห้าร้อยกิโลเมตรจริงๆหรือเปล่านะครับน้องๆเฮ้ยนี่สามร้อยแล้วนะน้องๆทำไปเล่นไปมีตั้งสิบ speed เลยนะครับน้องๆโอ้โหเอาอะไรดีทุกคนเออสามส่วนสี่ไมล์แล้วกันทุกคนแล้วก็เออหนึ่งพันห้าร้อยแล้วกันทุกคนซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆเราเนี่ยทำการแต่งไปทำให้มันมีแรงม้ามากถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง แรงม้ากันนั่นเองครับทุกคนส่วนคะแนนรถเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าร้อยหกสิบห้าคะแนนทุกคนซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่น้อยมากๆเลยทุกคนกด speed ไปแล้วครับทุกคนอู้ น่าจะลากได้ถึงห้าร้อยกิโลเมตรอย่างแน่นอนเลยนะครับน้องๆแต่ว่าคงใช้เวลานานเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะซึ่งแน่นอนครับทุกคนว่ารถ truck ในรูปแบบนี้เนี่ยส่วนมากเนี่ยเราก็จะเอามันนะครับทุกคนเพื่อทำการลากจูงเท่านั้นนะฮะทุกคนถ้าเกิดสมมติว่าเราเนี่ยเอามันมาแข่งนะครับน้องๆพี่คิดว่ายังไงมันก็แพ้อย่างแน่นอนนะฮะโอ้ยไม่มีคนด้วยทุกคนโอ้โห ยังไงเราก็ต้องชนะอย่างแน่นอนครับน้องๆส่วนมากเนี่ยรอบต้นมันไม่ค่อยจะไหวสักเท่าไหร่ทุกคนส่วนมากเนี่ยจะได้แค่รอบปลายอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าทุกคนว่าสามศูนย์สี่ไมล์เนี่ยรถเราจะทำออกมาได้กี่วินาทีกันนั่นเองและตอนนี้ครับทุกคนเราก็ลงสนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนแล้วก็ออกตัวบอล <laughs> โอ้ my god ออกตัวอย่างช้าเลยทุกคนก็อย่างว่าแหละครับน้องๆโหรถ truck มันออกมาในรูปแบบนี้พี่คิดว่ามันก็เป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าเราต้องไปลองดูกันดีกว่าครับน้องๆว่าระหว่างเจ้าตัว ที อาร์ ซี คันนี้นะครับน้องๆกับอีกตัวหนึ่งที่มันเป็นรถที่เราได้ทำการซื้อภายในเจ้าตัว dealer เนี่ยอันไหนมันจะดีมากกว่ากันนั่นเองทุกคนอ่ะทำการรับเงินก่อนละกันครับน้องๆโอเคไหนดูดิทุกคนเราจะมีอีกคันนึงนะครับน้องๆซึ่งคันนั้นเนี่ยมันมีชื่อว่า Full E กันนั่นเองครับทุกคนแต่ว่าคันนี้เนี่ยมีความเร็วที่ประมาณสามร้อยแปดสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะส่วนของเราครับทุกคนโอ้สี่ร้อยหกสิบครับน้องๆแสดงว่าคันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แย่มากๆเลยเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆเราก็ทำการขายมันไปเลยดีกว่านะ confirm ไปเลยทุกคนโอ้ เรามีรถ truck อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องเกรงกลัวเลยนั่นเองนะครับน้องๆเดี๋ยวเราไปลองลากจูงดูสักหน่อยนึงดีกว่าครับน้องๆว่าถ้าเกิดเรามาลากจูงเนี่ยมันจะดีมากน้อยขนาดไหนกันนั่นเองทุกคนวับมาไหนอ่ะโอ้ อยู่บนเขาพอดีเลยครับน้องๆโอเค ดูดิทุกคนว่าเป้าหมายเราอยู่ไหนนะมันดูออกตัวเร็วนะทุกคนถ้าเกิดพูดถึงเจ้าตัว Full E แล้วเนี่ยพี่คิดว่า Full E เนี่ยออกตัวช้าอย่างแน่นอนนะน่าจะออกตัวช้าแบบจัดๆเลยครับทุกคนแต่พอมาเป็นคันนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะออกเร็วนะทุกคนมากกว่าเจ้าตัว Full E แบบเยอะมากๆเลยนะทุกคนนี่แล้วคือแบบว่ามันเป็นเหมือนกับประมาณเออจะเรียกว่าไงดีอะอารมณ์เหมือนกับหกล้อครับน้องๆแต่ว่าเจ้าตัว Full E เนี่ยมันเหมือนจะเป็นสิบล้ออะไรประมาณนี้ซะมากกว่าและแน่นอนครับทุกคนว่าน้ำหนักมันเนี่ยก็ถือว่ามหาศาลมากๆเลยว่าน้ำหนักมันเนี่ยมีมากถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเลยนั่นเองนะครับน้องๆแต่ว่าคันนี้เนี่ยมีน้ำหนักไม่เท่าไหร่เลยครับน้องๆเพราะมันเป็นแค่หกล้อเท่านั้นนะทุกคนแน่นอนครับน้องๆว่าการที่เรามาทำกิจกรรมในรูปแบบนี้หรือว่ามาทำ quest เนี่ยมันก็ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะคนเราก็มาถึงเป้าหมายแล้วนั่นเองนะคนโอ้โหไวเกินน้องชายอะไรมันจะไวในรูปแบบนี้คนลงเขามาเราก็ถึงแล้วนะคนโอเคค่อยๆจอดครับน้องๆโอเคเฮ้ยได้อยู่เฮ้ยแป๊บเดียวเองอ่ะทุกคนโอ้โห แล้วก็ทำการรับเงินแบบหนอๆไปนะคนเดี๋ยวเราลองส่งอาหารมั่งดีกว่าครับน้องๆถ้าเกิดไปส่งอาหารใช่ไหมดูดิทุกคนว่าส่งอาหารเนี่ยมันจะดีมากน้อยขนาดไหนนะคนอาหารเราอยู่ด้านนู้นใช่ไหมโอเคซึ่งการออกตัวเนี่ยสำหรับเจ้าตัว ที อาร์ ซี แล้วนะครับน้องๆพี่คิดว่ามันทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะฮะเอ้ยทำเป็นเล่นไปทุกคนถือว่าเป็นอะไรที่โอเคเปิดไฟได้ไหมเนี่ยทุกคนเดี๋ยวลองเปิดไฟดิเอ้ยเปิดไฟซะด้วย <laughs> สุดยอดทุกคนโอเคพี่ขอเวลาแป๊บนึงแล้วกันครับน้องๆเพื่อทำงานไปส่งอาหารกันนั่นเอง และตอนนี้นะครับน้องๆเราก็ใกล้ถึงเป้าหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเท่าที่เราสังเกตมานะครับน้องๆถือว่าเป็นรถบรรทุกอีกหนึ่งคันนะครับน้องๆที่เราเนี่ยสามารถทำการปีนเขาได้แบบสบายๆเลยนะถ้าเกิดเป็น Full E นะครับน้องๆตอบด้วยคำทุกคนว่าน้องๆเนี่ยอาจจะต้องทำการใช้ระยะค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นครับน้องๆสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ทุกคนแล้วก็ชอบเจ้าตัว ที อาร์ ซี ในรูปแบบนี้ครับน้องๆอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่วิกด้วยบ๊ายบาย
Time ain't enough. Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the rail, rip it tray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly like, but up here I see rappers lying, dark roads, high.